สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่เป็นกลางโต้งครับ เสียดายหญ้านะเลย หญ้ากำลังขึ้นเต็มครับ หญ้าแผ่นดินเย็นนี่ ถ้าหน้าฝนครับ หน้ากลางพรรษามันจะสูงครับ สูงเปียงหน้าแข้งเลย แต่ว่าต้องหญ้านาก่อนครับ ปลูกข้าวก่อน เดี๋ยวคนจะบ่มีหยังกินครับ สภาพเศรษฐกิจย่ำแย่ครับ ต้องมีกินก่อน ถึงจะอยู่ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปผ่อแปงหญ้าแพงโกลาครับ ที่ลงใหม่ครับ โอ้โห มันจะใหญ่ขึ้นมาก่อ ช่วงก่อนมันขึ้นบ่ค่อยดีเลยครับ อุ้ย มันฝนตกหนักล้ำ หนักเกินความจำเป็นครับ ช่วงที่ลงหญ้า หญ้าวันนี้นี่ควายกินดีขนาดครับ เขียวกันกู้ไฮ่หมดละ เสียดายอยู่ แต่เอาปีหน้าครับ ปีหน้าจะทำหญ้าเพิ่ม อ๋อ ตัดได้แล้วนี่ มันเป็นหญ้าหยังบ่ขึ้นครับ นี่งัวมาลง แพงโกลาก็ออกอยู่ แต่มันยังบ่แน่นเลยครับ เขียวหมดละ นี่กำลังออกมา มาลูน บางก่อนยังเป็นดินอยู่ครับ ดีที่มันยังออกมาอยู่ นี่จะจักฮ่องแป๋งฮ่องน้ำครับ มันบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง หญ้าเขานก หญ้าหวัง ตัดปัญหาครับ ไฮ่นี้จะเป็นไฮ่ฮับเม็ดหญ้าที่ไหลมากับน้ำ นี่ก็มีหญ้าอื่นขึ้นปนอยู่ แต่บ่มีปัญหาครับ หญ้านี่งัวควายมันกิน ก็ขึ้นอยู่นะ แต่มันบ่ค่อยงาม นี่ มันแห้งก็บ่ได้นี่ มาวิเคราะห์กันหน่อย มันบ่งอกเลยครับนี่ หันชัดๆเลย มันบ่มีงอกเลย น่าจะจมน้ำเมิน เมินเกินครับ บางส่วนก็แตกขึ้นมาอยู่นะ อ้วนอยู่ครับ หน่อแรกใช้ได้อยู่ ออกบ่ค่อยแน่นเท่าใดครับ แต่บ่มีปัญหา เพราะว่าอันนี้จะเป็นแปลงตัดครับ แรกๆ นี่จะปล่อยจนมันยาวๆครับ เอาจนใกล้จะต่าวแล้วครับ ค่อยตัดมัน ปล่อยมันแตกเครือครับ แตกเครือคลุมดินให้หมด ถุงทองอาจจะบ่ได้กินครับแปลงนี้ แต่หญ้าขนนี่ยอมรับว่าสุดยอดครับนี่ หญ้าขนทั้งนั้นเลย เอาลองมาหว่านตวยครับ หว่านปนกัน ดูแต่โดนเป็ดครับ เป็ดลงตลอดเลย เพราะว่าน้ำมันขังตอนนี้เนาะ มันก็ยังแตกอยู่นะ พยายามแตกขึ้นมาอยู่ครับ เป็ดห่านครับ ช่วงที่ผมบ่ได้อยู่ บ่ได้มีไผผ่อ ถ้ามันมีหยังกวนมันก็จะงามอยู่ มันกำลังขึ้นครับ ฝนมันหนักเกิน มันก็จะจักห้องเอาน้ำไป แพงโกล่ามันบ่ใจ้หญ้าที่ชอบน้ำครับ แต่มันก็ทนสภาพน้ำขังได้อยู่ ไปตางใดก็อุกหมดแล้วครับ ฝนลง โอ้โห บนนี่ก็ยาวเว้ยปะโต แต่มันยาวหญ้าอื่นด้วยนะ มาจีกับหญ้าแพงโกล่าครับ นี่ อันนี้ที่ผมละไว้จะเอาแป๋งเจื้อ กับอันนี้ที่ตัดไปหว่านไฮ่ตะกี้ครับ ยาวตันกันเฉย ตัวนี้มันเหมือนมันแค้นครับ หญ้าแค้น แค้นแดดไปละ ต้องตัดครับ เดี๋ยวรอมันนี่ยาว ตัดออกพร้อมกันเลย แดงหมดละ ขาดน้ำครับ ฝั่งปุ้นครับ ปีนี้งัวควายต้องอ้วนครับ หญ้า ไปทางใดมีกันหญ้านะครับ ฝนลงมา ปุ่น จอกปุ่นครับ เนเปียครับนั่น สูงท่วมหัวท่วมตาแล้วนั่น มันจะนี่ครับ ต้องตัดออก พอที่ผมตัดออก เมื่อ 6-7 วันก่อนครับ หน่อมันขึ้นมาละ เนเปียนี่หน้าฝนนี่จะเอาไข่ตันครับ เขาถึงใจรถช็อปกัน ถ้ามีนักๆนะ หน้าฝนจะได้เปรียบครับ หน่อมัน ตัดไปแค่ 5-6 วันนะ หน่อมันแห้งครับ ขึ้นมาละ แล้วก็มันจะแตก ดีนี่ ช่วงที่ฝนนักๆครับ นี่ก็ท่วมหัวแล้วครับประมาณ 2 เมตรแล้วนี่ น้ำมันก็แปลงครับ ตัดใจมือ ตัดมือ แต่ตัดเครื่องมันก็จะสะอาดสะอ้านกว่าครับ จริงๆมันนี่ก็ตัดให้กินได้ครับ มันบ่ใหญ่ละ มันตึกแล้วครับ สังเกตต้นมันจะข้อสั้นๆ เป็นหญ้าหน้าแล้งครับ ถ้าเป็นหญ้าหน้าฝนนี่ข้อมันจะยาว เดี๋ยวไปพอหญ้าลูซี่กัน อาจจะต้องตัดหญ้านี่ออก พร้อมกับหญ้าลูซี่นี่ นี่ครับ อันไหนที่ควายกินมาเสี่ยง ก็จะออกมาแหม แตกหน่อมาแหม ก็ดีอยู่นะ นี่ ลูซี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะหว่านซ้ำอยู่ นักขนาดครับ อยู่ๆมันก็ขึ้นมา แม่นหมดครับ แม่นหมดเลย นี่ครับ นี่งัวควายเล็มไปหมดแล้วนะ แตกมาหมดลูนครับ แตกยอดออกมาแหม แม่นหมดเลย ต้องตัด หญ้าสูงๆออกแล้วก็หว่านซ้ำ นี่ ผมหว่านไว้เมื่อปีแล้วครับ แล้วมันก็ออกมา ปีนี้ ก็ดีอยู่ครับ งัวควายมักอยู่นะ โปรตีนก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ยังปลูกบ่เต็มนะครับ นี่ยังเหลือตังปุ้นอยู่ เหลือเลาะคะน้าครับ ปลูกได้มันนักอยู่ หญ้าเนเปีย ปลูกหลายๆ อย่างครับ สลับกันไป หญ้าแต่ละอย่างนี่ ถ้าเรามีงัวมีควายบ่นัก สามารถจัดการได้ อย่างหญ้าลูซี่นี่ปล่อยมันลงครับ กิ่งมันเล็ม มันก็จะแตกยอดขึ้นมาแหม จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสามหมดแล้วครับ ก็จะแผ่ออกทางข้างแหม นี่เป็นหญ้าหวานครับ <laughs> นี่ตัดตอนหน้าแล้งครับ ก็พอหญ้าเนเปียครับ ผมเลยปลูกหญ้าเนเปียสำหรับควายครับ ควายนี่บ่มีปัญหาเลยเรื่องการกิน ตัดพร้อมกันครับ หญ้าหวานยังบ่ถึงเมตรเลยครับ แค่เพียงหัวเข่ากลางขาครับ ลูซี่แต่มันนี่เริ่มแน่นแล้วครับ บ่ต้องกลัวครับ นี่ มันจะแตกออกจี้เลย เวลาโดนควายโดนงัวย่ำครับ นี่ แม่นหมดเลย ใช้ได้ ใช้ได้ ตอนแรกคิดว่าบ่ดีแล้วนะ มันจะไถหมดแล้วครับ นี่ อันนี้มันบ่โดนงัวโดนควาย มันบ่โดนกิน แต่มันก็เป็นเครืออยู่นะ เป็นเครือเลื้อนไปอยู่ทางข้าง เลื้อนข้าง นี่บ่ได้ปล่อยงัวเข้าครับ นี่เป็นหญ้าอย่างหนึ่ง หันมันอยู่ข้างตางครับ แต่งัวควายก็กินอยู่ นี่ปามาผ่อแหล่งอาหาร แหล่งอาหารของตัวแม่ครับ หมูแม่อุ้มต๊อง แล้วก็แม่เลี้ยงลูก นี่ ปริมาณหญ้ามันเพียงพออยู่ครับ ตอนเข้าหน้าฝนนี่ เดี๋ยวก็จะเป็นคิวของแม่หนุนครับ คิวต่อไป แล้วก็จะจบเลย สิ้นปีก็จะจบไปเลย บ่มีตัวไหนเกิดทำนะครับ ปีนี้ก็จะเกิดกันอยู่สามครับ สามแม่ แต่หญ้านี่มันเพียงพอสำหรับงัวแล้วก็ควายครับ หญ้ามันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ หันมันอุกๆ กี้เวลาตัด ตัดหวบกันหมดครับ แล้วก็เอาให้มันกิน มันก็กินหมดครับ นี่ หันมันอุกๆ กี้ ตอนหน้าแล้งก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ แต่หน้าฝนก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ก็จะเอาบ่ตันแล้วครับนี่ เดี๋ยวถ้าได้ลงนาก็ต้องเอางัวควายมาปล่อยเลี้ยงในนี่ครับ ปล่อยให้มันเล็มอยู่ในนี้ แล้วก็ตัดหญ้าเนเปียให้ ควายก็จะปล่อยเล็มเหมือนกัน แล้วก็ตัดหญ้าเนเปียให้ตอนแมลงครับ อัดให้ อัดแมลงนักๆ ครับ เพราะว่าควายนี่จะชอบกินเมื่อคืนตวย งัวก็กินดีอยู่ครับ เวลาใส่ในคอกเนี่ย แต่มันจั่งหย่ำ มันจั่งถก เวลาเป็นขี้เป็นเยี่ยวแล้วมันบ่กินละ ก็เลยบ่ได้หื้อหญ้าเนเปียสำหรับงัวเป็นต้นเนาะ บ่ได้หื้อเป็นต้นครับ นี่ก็งามอยู่ครับ ได้อยู่ ปีนี้ได้อยู่ ได้ปีหนึ่งอยู่ครับ ดูจากสภาพหญ้าขึ้นมาแล้ว ถ้ามันฝนตกหนักๆ แล้วมันบ่ขึ้นเนี่ย อันนี้ผมไถเลยครับ ไถแล้วก็รอใส่หญ้าแพงโกลาละ นี่มันขึ้นมาอยู่ แปลงปล่อยเล็มก็จะมีตังในห้วยเปิ้นแหมครับ ปล่อยมันเล็มในป่าในดอยแหม ปีนี้มีหญ้ากินนักครับ หญ้าลูซี่ครับ พร้อมที่จะหื้องัวหื้อควายเล็มแล้วนี่ มันก็จะเลื่อนออกข้างไปเรื่อยๆ ครับ ทนนะ ทนต่อการย่ำ ทนแล้งตวย มีหญ้าหยังก็ตัดหื้อกินครับ ขอแค่เป็นหญ้าสีเขียวๆ ใบเขียวๆ มันก็จะมีไนโตรเจนนัก งัวควายก็จะได้ประโยชน์จากการเอาไนโตรเจนไป ถ้าเฮาบ่มีแปลงหญ้า เฮาก็ไปเซาะหญ้าข้างตางครับ ผมเจื้อว่าหลายตี้เนาะ มันจะมีถนนหนตางซอกซอยครับ ผมหันแล้วบางตี้นี่มันอุกครับ มันอุกเพราะหยัง เพราะว่าบ่ได้ใจ๊ประโยชน์เลย งัวควายก็บ่มีเลี้ยงกั๋นครับ แล้วก็จะคอยหื้อตางผู้มีหน้าที่ไปฮับผิดชอบอย่างเดียว แต่ถ้าชุมชนนั้นๆ มีงัวมีควายนะ บ่ต้องห่วงเลยครับ หญ้าถนนหนตางมันจะโล่งไปเลย โดยอัตโนมัติ หญ้าบนดอยก็ออกแล้ว ผมสักเดือนหนึ่งก็ไปทางไหนก็มีกันหญ้าแล้วครับ เดือนหนึ่งก็ควายน้อยก็จะใหญ่พอดี นี่ก็เตรียมเส้นทางสำหรับการขนหญ้าครับ วันหน้าอาจจะเหลือแต่ควายครับ งัวอาจจะเหลือสัก 2-3 ตัวก็พอละ เพราะว่าควายมันจัดการง่ายกว่า สำหรับพื้นที่ของผมครับ หญ้าทั้งนั้นครับ โอเคครับ ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ใครที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ก็ ช่วงนี้ก็ลงหญ้าครับ มีฝนมาก็ลงหญ้าเลย แล้วก็ระวังเรื่องไข้ครับ ถ้าเป็น งัวควายแม่ลูก ก็ต้องระวังครับ เรื่อง เต้านม ของแม่มัน แล้วก็เรื่องไข้ของลูกครับ เวลาฝนตก เรื่องหญ้าอ่อนเกิน นี่ก็ต้องระวังครับ บางทีงัวควายมันจะ ขี้แหลว ของแห้งต้องมีครับ ขาดไม่ได้เลย เพียงแห้ง หญ้าแห้ง อะไรอย่างก็ได้ครับ เปลือกข้าวโพดแห้ง นี่ก็หญ้าก็เริ่มเขียวพลิกสภาพคืนมาละ หญ้าชนิดนี้มันจะสูงครับ ตอนหน้าฝน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ